สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2566 โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันโดมินิก โซบอสไลเป็นเป้าหมายการเสริมทัพที่ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลจะทำทุกวิถีทางเพื่อปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดที่ชัดเจนว่าโดมินิก โซบอสไลนั้นคือเป้าหมายใหญ่ของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และถือได้ว่าเป็นเป้าหมายที่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะใช้ความพยายามที่จะเจรจาและคว้าตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้มาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวนี้ออกมาให้ใครได้ทราบแต่อย่างใด นั่นเพราะยังคงอยู่ในขั้นตอนและเป็นความลับของสโมสรนั่นเอง จนท้ายที่สุดแล้วเรื่องเพิ่งจะมาแดงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเร่งปิดดีลการย้ายทีมของโดมินิก โซบอสไลให้ทันก่อนที่เงื่อนไขการปล่อยตัวพิเศษของนักเตะรายนี้จะหมดอายุลงเมื่อสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งเรื่องนี้เองทำให้ทุกคนได้ทราบว่าโดมินิก โซบอสไลนั้นเป็นดีลลับของลิเวอร์พูลในตอนนี้นั่นเอง โดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้ผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา โดยกล่าวว่าผมขอยืนยันได้เลยว่าความสนใจของลิเวอร์พูลต่อดีลการย้ายทีมของโดมินิก โซบอสไลนั้นเป็นเรื่องจริง และสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ติดต่อและติดตามนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และมันอาจจะนานพอๆกับตอนเริ่มต้นในดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เลยก็ว่าได้ โดยในช่วงที่ผ่านมานั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้ความพยายามในการเจรจาต่อรองร่วมกับทางด้านของตัวแทนจากสโมสรอาร์เบไลป์ซิกมาแล้วหลายครั้ง แต่ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความชัดเจนว่าต่อให้ค่าตัวของโดมินิก โซบอสไลนั้นจะมีค่าตัวที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นอาจจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้ไม่ทันก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าทางด้านของโดมินิก โซบอสไลนั้นน่าจะยังเป็นนักเตะในรายชื่อที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นต้องการตัวอยู่ดี และก็เชื่อว่าต่อจากนี้ไปยังไงสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ยังจะคงพยายามเจรจาขอซื้อตัวโดมินิก โซบอสไลมาจากอาร์เบไลป์ซิกอยู่ดี ต่อให้ในอนาคตข้างหน้านั้นตัวของนักเตะรายนี้จะมีราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตามที ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็จะคว้าตัวโดมินิก โซบอสไลเข้าสู่ทีมให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้จะจบลงที่ราคาเท่าไหร่มันก็เท่านั้นเอง แฟนหงส์สุดเซ็ง มิกกี้ ฟานเดอเฟนอาจไม่ได้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอลกำลังรุกหนัก สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียว ที่อาจจะตั้งกินแห้วในดีลการย้ายทีมของมิกกี้ ฟานเดอเฟนกองหลังตัวเก่งจากสโมสรโวล์ฟสบวร์ก หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของมิกกี้ ฟานเดอเฟนมาโดยตลอด และทีมของพวกเขานั้นก็มีความต้องการที่จะนำตัวกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของโจเอลมาติปที่ตอนนี้มีอายุมากแล้ว และมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ โดยล่าสุดตามรายงานจากฮอกเก้ทันบอดสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดัง ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้มิกกี้ ฟานเดอเฟนอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เป็นเป้าหมายการย้ายทีมเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ในตอนนี้มีรายงานข่าวออกมาว่าสโมสรไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้น ได้กลายเป็นทีมขึ้นนำในดีลการย้ายทีมของกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ยังมีสโมสรอาร์เซนอลทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ที่โดดร่วมวงไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นมีความเสี่ยงสูงเลยทีเดียว ที่อาจจะพลาดการคว้าตัวกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เข้าสู่ทีมก็มีความเป็นไปได้ เพราะในตอนนี้ตัวของฟานเดอเฟนนั้นมีทางเลือกที่เป็นหลายสโมสรเข้ามาให้ตัวเขาพิจารณาแล้วนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของมิกกี้ ฟานเดอเฟนนั้นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าชื่นชอบในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความยอดเยี่ยมของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ และตัวของเขานั้นก็เคยฝันว่าอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลให้ได้ในสักวันหนึ่ง แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวนั้นอาจมีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้น นั่นก็เพราะว่าจนถึงตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้น ยังไม่เคยแสดงความจริงจัง และยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่อย่างใด แม้ว่าทางด้านของสโมสรโวล์ฟสบวร์กนั้น ยืนยันว่าพร้อมที่จะขายกองหลังรายนี้ออกจากทีมเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เองทำให้ตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังอาจจะถูกทางด้านของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ปาดหน้าคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปครองแบบหน้าตาเฉย ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ โรมาโน่ here we go โรเบโต เฟอร์มิโนตกลงย้ายซบอัลอาลีทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลี ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับดีลการย้ายสู่สโมสรใหม่ของโรเบโต เฟอร์มิโน อดีตกองหน้าจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ โดยโรมาโนกล่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นได้มีการตกลงทางวาจากับทางด้านของสโมสรอัลอาลีทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฟอร์มิโนนั้นได้ยอมรับเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมดังแห่งลีกซาอุทีมนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และตอนนี้ตัวเขานั้นก็กำลังเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไป โดยโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นจะเซ็นสัญญาระยะเวลา 3 ปีกับสโมสรอัลอาลีหรือจนถึงปี 2026 และรับค่าเหนื่อยสูงถึงฤดูกาลละ 20.5 ล้านยูโรต่อฤดูกาลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเฟอร์มิโนนั้นอยู่จนครบสัญญาแล้วก็ให้เรียกว่าเสี่ยเฟอร์มิโนได้เลย โดยมีการคาดการณ์กันว่าเฟอร์มิโนนั้นจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของอัลอาลีภายใน 1-2 วันนี้ และตัวของเฟอร์มิโนนั้นก็กำลังจะได้ร่วมงานกับทางด้านของเอดูอาร์ เมนดี้ผู้รักษาประตูเชลซีที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมอัลอาลีก่อนเฟอร์มิโนไปได้ไม่นาน และนี่ก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของโรเบโต เฟอร์มิโนเลยทีเดียว และไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ทางทีมงาน Sport Monday ก็ขออวยพรให้โรเบโต เฟอร์มิโนนั้นโชคดีกับสโมสรใหม่ และโกยเงินเข้ากระเป๋าให้ได้เยอะๆ กับสัญญาฉบับสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับ ลิเวอร์พูลยังคงยกให้ดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามเป็นดีลอันดับหนึ่งของสโมสร แม้ว่าข่าวการย้ายทีมของโดมินิก โซบอสไลกำลังมาแรงในช่วงเวลานี้ก็ตามที สโมสรลิเวอร์พูลที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับดีลการย้ายทีมของโดมินิก โซบอสไลและทุกแหล่งข่าวต่างก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเข้าใกล้การคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าไปทุกขณะ จนทำให้ล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามเพื่อไปไล่ล่าตัวโดมินิก โซบอสไลเข้าสู่ทีมอย่างจริงจัง ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย โดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของลูดี้ กาเลตติ สายข่าวระดับ tier หนึ่งชาวอิตาลีได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดว่า ในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูราม อยู่เป็นระยะระยะและถือว่าดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ยังคงไม่สั่นคลอน โดยตัวแทนของลิเวอร์พูลนั้นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะปิดดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด และที่ผ่านมานั้นตัวแทนของลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ติดต่อกับทางด้านของตัวนักเตะและครอบครัวตูรามมาเป็นระยะระยะ และในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลก็เจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับตัวนักเตะรายนี้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการเจรจาเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้กับทางสโมสรนีซว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการย้ายทีมนักเตะรายนี้ที่ราคาเท่าไหร่กันแน่ แต่ก็เชื่อได้ว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเคเฟนตูรามนั้นน่าจะไม่เกิน 40-45 ล้านยูโร ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมากๆ เมื่อเทียบกับความสามารถของนักเตะรายนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของลูดี้กาเลตตินั้นก็ยืนยันว่าดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงอยู่ในระดับที่ปลอดภัย และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินการไปไกลมากแล้วสำหรับดีลนี้ และก็เชื่อได้ว่าไม่มีทางที่จะมีดีลไหนๆเข้ามาทำลายดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามสู่สโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน ต่อให้ดีลการย้ายทีมของโดมินิกโซบอสไลที่กำลังมาแรงนั้น ก็เชื่อได้ว่าจะไม่สามารถทำลายดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามได้อย่างแน่นอน นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลได้กำหนดตัวนักเตะรายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า การคว้าตัวเคเฟนตูรามเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์นั้น ก็เหมือนกับว่าพวกเขาได้ตัวจินนี่ไวนาดุมคนใหม่เข้าสู่ทีมนั่นเอง โดยที่ผ่านมานั้นทางด้านของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้น มีความต้องการเป็นอย่างมากที่อยากจะได้นักเตะที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับจินี่ไวนาดุมเข้ามาเสริมทัพ นับตั้งแต่ที่กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ย้ายออกจากทีมไปเมื่อ 2 ปีก่อน และจนถึงตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ก็ยังไม่สามารถหานักเตะที่เข้ามาแทนที่ของจินี่ไวนาดุมได้เลย ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีทางพลาดดีลการคว้าตัวเคเฟนตูรามเข้าสู่ทีมอย่างเด็ดขาด และการย้ายทีมของเคเฟนตูรามนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว Sport Monday อัปเดตข่าวใหม่สโมสรลิเวอร์พูลสดใหม่ทุกวัน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ